อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ในรอบค่ำวันนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวจากทางเว็บไซต์สโมสรกันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเนถึงพัฒนาการของเขาตลอดซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งนับได้ว่าน่าจะเป็นซีซั่นที่เขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ตั้งแต่เดบิวต์ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทัพปีศาจแดง ทั้งนี้สกอตต์แม็กโทมิเนได้เผยถึงสิ่งที่ทำให้เขาก้าวหน้ามากขึ้นในซีซั่นนี้ กับทางเว็บไซต์สโมสรว่า ผมมักจะมองหาสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และพยายามจะแก้ไขให้มันดีขึ้น ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะคาดหวังกับมาตรฐานของตัวเองไว้สูงมากๆ ผมมักจะคาดหวังมันไว้สูงมากจริงๆ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาหลายคนจะชมว่าผมทำได้ดีมากแล้ว แต่ผมอยากจะก้าวไปอีกขั้น อยากจะดีมากกว่านี้อีก ผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของนักกีฬานะ คุณต้องการจะผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าอยู่แล้ว มันคือเป้าหมายของชีวิต ผมสนุกกับทุกนาทีกับการได้ใช้เวลาในการฝึกซ้อม และการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นมากๆ สำหรับตอนนี้ผมคิดว่าตัวเองมีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีมากขึ้น นั่นก็คือตอนรับบอล และก็เล่นจังหวะต่อไป ผมรู้สึกว่าตัวเองยืนตำแหน่งในการรับบอลดีมากขึ้น และเมื่อบอลอยู่กับตัวผม ผมก็รู้สึกว่าตัวเองมี vision ในการมองสนามกว้างไกลมากขึ้น นอกจากนี้ผมยังสามารถหาโอกาสจบสกอร์เอง หรือว่าจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้นตามไปด้วย สำหรับสกอตต์แม็กโทมิเน่เป็นนักเตะที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันค่อนข้างจะชื่นชมเป็นพิเศษ ในเรื่องของทัศนคติที่ยอดเยี่ยมกับเกม แถมเซอร์อเล็กก็ยังเคยหล่นวาทะไว้ว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่จะกลายเป็น big player ของแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้สุดท้ายเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่จะสามารถพัฒนาตัวเอง จนกลายเป็นผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ดจะขาดไปไม่ได้หรือไม่ เราเข้ามาที่เรื่องของตลาดซื้อขายของทัพปีศาจแดงกันบ้างนะครับ ซึ่งรอบวันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจเยอะทีเดียว เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข่าวของซาอูนิเกสกันก่อนนะครับ วันนี้เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษได้ออกมาโหมข่าวว่าซาอูนิเกสกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีของแอตเลติโกมาดริดแสดงความจำนงว่าต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ในซีซั่นที่ผ่านมาบทบาทส่วนใหญ่ของเขาเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นในทีมของดิเอโกซิเมโอเน่ ทั้งนี้สื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าตอนนี้มีอยู่ สาม สโมสรที่แสดงความสนใจมิดฟิลด์รายนี้ ประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยูเวนตุส และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งคาดว่าทัพตราหมีจะพอใจกับราคาประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ หากว่ามีสโมสรไหนก็ตามยื่นข้อเสนอเข้ามาในราคานี้ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องราวของแจ็คกิลลิชกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้สื่อใหญ่อย่าง The Athletic ออกมาระบุว่าแจ็คกิลลิชชื่นชอบสโมสรแมนยูไนเต็ดมายาวนานมาก แต่ทว่าถ้าเขาตัดสินใจเลือกย้ายสโมสรในรอบซัมเมอร์นี้ น่าจะเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าที่ดึงดูดใจของเขา เพราะด้วยเรื่องสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แจ็คกิลลิชชื่นชอบเป็นพิเศษ แถมการลงสนามภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กูเดียโอล่าก็น่าจะทำให้เขาพัฒนามากขึ้น แถมก็ยังมีลุ้นแชมป์เกือบทุกซีซั่นด้วย และรายงานของสื่อเจ้าดังกล่าวก็ยังได้อ้างว่าตัวเป๊ป กูเดียโอล่าเองก็มีความกระตือรือร้นอย่างมากที่จะเซ็นสัญญากับแจ็คกิลลิชให้ได้ในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ และนอกจากแจ็คกิลลิชแล้วแมนซิตี้ก็ยังเล็งไปที่แฮร์รี่เคนศูนย์หน้าของสเปอร์ด้วย ซึ่งทั้งสองจะเป็นการเสริมทัพครั้งใหญ่หลังจากพ่ายแพ้มาในเกมรอบชิง ยู ซี แอล เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องราวของราฟาเอล วารานกองหลังตัวเก่งของเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งวันนี้มีข่าวว่าเชลซีกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แสดงความสนใจกองหลังรายนี้ หลังจากในช่วงก่อนมีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงตัวมาร่วมทีม ตามรายงานจากสื่อของสเปนอย่างเดเฟนซ่าเซ็นทรัลได้ออกมาระบุว่าทั้งแมนยูไนเต็ดและก็เชลซีพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับเรอัลมาดริดพิจารณา นอกจากนี้แล้วทั้งสองสโมสรยังพร้อมจะเปย์ค่าเหนื่อยก้อนโตถึง สิบสอง ล้านยูโรต่อปี ให้กับกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้พิจารณาด้วย ซึ่งตัวเลขค่าเหนื่อยดังกล่าวนั้นจะเพิ่มมากถึง สอง เท่าจากที่เขาได้รับจากเรอัลมาดริดในปัจจุบันนี้ก็คือ หก ล้านยูโรต่อปี อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวก็ระบุเพิ่มเติมว่าการย้ายทีมของราฟาเอล วารานน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในช่วงกลางเดือนหน้ามากกว่า ซึ่งหากว่าสุดท้ายแล้วตัวนักเตะไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดอาจจะไม่ใช่แค่เชลซีและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่น่าจะได้ตัวกองหลังรายนี้ไปร่วมทัพ เพราะถึงตอนนั้นแล้วก็น่าจะมีอีกหลายสโมสรที่ตามล่าลายเซ็นกองหลังรายนี้เช่นกัน สำหรับราฟาเอล วารานถือว่าตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองทัพปีศาจแดงมายาวนานมาก ตั้งแต่สมัยในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ ทว่าในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดจะมีโอกาสมากขึ้น เพราะว่าตัวราฟาเอล วารานเอง ดูเหมือนจะอิ่มตัวกับการค้าแข้งในถิ่นซานติเอโกเบอร์นาบิวแล้ว แถมกุนซือคู่บุญอย่างซินดินซีดานก็เพิ่งจะประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดไปหมาดๆด้วย เรามาต่อที่ข่าวของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างนะครับ วันนี้นักข่าวชื่อดังอย่างลอรี่วิทเวลจากทางเดอะแอตแลนติกได้ออกมาระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจคริสเตียโนโรนัลโดจริง และตัวกุนซืออย่างโอเลกุน่าโซชานั้น ก็เป็นแฟนตัวยงของโรนัลโดด้วยเช่นกันทว่าปัญหาใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ก็คือสโมสรมีงบประมาณจำกัดสำหรับเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะทำให้หากโรนัลโดเลือกย้ายกลับมายังแมนยูไนเต็ดจริง เขาอาจจะได้รับค่าเหนื่อยในหลักเดียวกับดาบิด เดเคอาที่รับในปัจจุบันที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามลอรี่วิทเวลก็มั่นใจว่ายูเวนตุสอยากจะปล่อยโรนัลโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อปรับความสมดุลทางการเงินของสโมสร และการเอาค่าจ้างมหาศาลของโรนัลโดออกไป จะสามารถรักษาสมดุลทางการเงินของสโมสรได้ เรามาต่อกันที่ข่าวของทอมฮีตันนะครับ วันนี้นักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าแมนยูไนเต็ดได้จับทอมฮีตันเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนายทวารมือสามของทีม พร้อมกับเซ็นสัญญา สอง ปี และก็มีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี โดยทอมฮีตันปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี เพิ่งจะหมดสัญญากับแอสตันวิลล่ามาหมาดๆและเขาเองเคยเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะย้ายออกไปสร้างชื่อกับสโมสรเบิร์นลีย์จนมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษอยู่ช่วงหนึ่ง ระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเจ็ด เรามาที่ข่าวเรื่องนักเตะย้ายออกกันบ้างนะครับ วันนี้มีข่าวจากสื่อโตโดฟิชาเจสออกมาระบุว่าสเปอร์มีความสนใจจะดึงตัวอองตอรีมาซยานไปร่วมทัพ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการเข้าไปแทนที่ของแฮร์รี่เคนที่เตรียมอำลาสโมสรในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ สำหรับเรื่องค่าตัวนั้นมีการระบุว่าสเปอร์พร้อมจ่ายให้กับทางทัพปีศาจแดงที่เรท สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งหากว่าท้ายสุดแมนยูไนเต็ดพร้อมจะปล่อยอองตอรีมาซยานในราคานี้จริง จะทำให้พวกเขาขาดทุนจากการขายกองหน้ารายนี้ไปประมาณ สิบ ล้านยูโร เพราะว่าตอนดึงตัวมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า นั้น ทัพปีศาจแดงจ่ายในเรทถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร มากันที่รายต่อไปก็คือเอริกบายี่ครับ วันนี้มีรายงานว่าเฟเนเบเช่ทีมดังจากตุรกี แสดงความสนใจจะดึงตัวกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ไปร่วมทัพ ซึ่งตามข่าวนั้นเฟเนเบเช่พร้อมจ่ายที่ราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับทัพปีศาจแดง อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวก็ได้ระบุเพิ่มเติมว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีแผนจะปล่อยกองหลังรายนี้ออกจากทีม ถึงแม้ว่าในตลาดรอบซัมเมอร์นี้สโมสรเตรียมซื้อกองหลังรายใหม่เข้ามาเสริมทัพก็ตาม สำหรับเอริกบายี่เพิ่งจะมีข่าวว่าเขาอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่าในซีซั่นต่อไปเขายังมีโอกาสลงสนามไม่มากนัก ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเรื่องตลาดซื้อขายของทัพปีศาจแดงในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับข่าวรอบเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม